ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ เก็บรักดีๆของคุณ ไว้รอคนที่ใช่ พลังงานเรื่องราวของคนที่เข้ามาฟัง random ครั้งนี้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะมีทางเลือกนะคะที่มากกว่าที่คุณคิดด้วยนะ บางทีเหมือนเป็นช่วงที่ขาขึ้นของชีวิตนะคะ เป็นช่วงที่กำลังจะเจอโชคดีนะในชีวิต ดวงกำลังจะเปิดนะคะ หลายๆอย่างจึงมักจะเข้ามาให้คุณได้เห็น ได้เรียนรู้ ได้เลือก แต่ว่ามันก็มีเรื่องของการงาน การเงินความสำเร็จไปพร้อมกับความรักนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะนะคะที่ตัวคุณเองกำลังจะมีโชคด้าน ความสำเร็จในชีวิต กำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ การลงทุนครั้งใหม่ของชีวิต และมันเป็นช่วงที่ดีมาก เรียกว่าพีคสุดๆที่คุณจะได้รับนะคะ มันเหมือนคุณต้องทำงานแบบพระราชา คือถึงจะเป็นผู้หญิงนะ แต่คุณจะต้องทำงานเก่งเหมือนผู้ชายเลย ช่วงเวลานี้นะคะ เรียกว่าเอ่อไม่สามารถจะหาที่พึ่งทางใจได้เลยค่ะ นอกจากยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง และคุณจะพบกับความสำเร็จ สวย หล่อ รวยนะคะ ปังๆมากเลยนะ เรียกว่าเป็นแรนดอมที่ดีมากเลย ในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ แต่ชีวิตคู่เนี่ยยังไม่ใช่ มันยังมีจุดที่นิดนึงอะที่เคมีของเรายังไม่เท่ากันนะคะ มันยังมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วนะ แต่ว่ามันใช่ในจังหวะที่ยังไม่ได้อะแล้วมันยังมีเรื่องเก่าๆที่จะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน มันก็เลยเหมือนเข้ามาเจอกันแล้วก็ต้องห่างกันไป เพื่อที่จะใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเอง ความรักนะคะยังมีอุปสรรค เราก็ต้องรอคอยจังหวะของการพัฒนาตัวตนให้ได้มากกว่านี้ก่อน มันอาจจะมีบางสิ่งที่คุณยังไม่สามารถล้างพลังงานคนเก่า หรือยังไม่สามารถลืมเรื่องราวเก่าๆของความเศร้าและความเจ็บในเรื่องของความรักนะ แต่ว่ามันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้คุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ได้หมายถึงเกิดใหม่นะคะ แต่หมายถึงการเริ่มต้นรูปแบบแพทเทิร์นใหม่ของชีวิตน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้ากับพวกพ้องหรือว่าชาวบ้านสักเท่าไหร่นะ คุณมีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เหมือนกับชาวโลกทั่วไปนะคะ ไม่ได้เหมือนกับความคิดของคนรอบตัว เพื่อน รอบข้าง มันจึงมักจะรู้สึกขัดแย้งภายในใจลึกๆ แต่หลังจากนี้ขอให้คุณกลับมาสงบสติทำสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ แล้วก็เปิดใจรับฟังเสียงภายในของคุณเอง คุณจะได้รับองค์ความรู้ในการนำทาง ให้ก้าวผ่านบทเรียนของดาวโลกนะคะ ให้คุณหลุดออกจาก อัตตาตัวตน ความดิ้นรนของชีวิต และเริ่มใช้กฎจักรวาลในการดึงดูด พลังงานความสำเร็จนะคะ ความสุข ความเต็มเปี่ยมของชีวิตเข้ามาหาคุณ คุณจะเริ่มเข้าถึงพลังงานภายใน เข้าใจจิตวิญญาณภายในของคุณมากขึ้น ความเมตตากรุณานะคะ มันจะบังเกิด บางคนจะเปิดตาที่สามนะคะ สัมผัสถึง สิ่งที่คนอื่นไม่รับรู้ไม่เข้าใจ แต่คุณจะเข้าถึงได้ง่ายๆ บางครั้งมันเหมือนกับคุณจะได้มิตรภาพใหม่ ได้สังคมใหม่ ได้คนที่ เข้ากันได้มากขึ้น แล้วก็รวมทั้งการได้ใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ จะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกเฟรชชี่สดชื่น บางคนก็หน้าเด็กขึ้นนะคะ เพราะว่าความสุขในชีวิตมันเริ่มเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณละ บางทีคุณสามารถที่จะแจกรอยยิ้ม แจกความสุข แล้วก็แจกปัญญาที่คุณเข้าถึงจากการตื่นรู้ให้กับผู้คนนะคะ คุณจะอภัยแม้กระทั่งคนที่เคยเป็นศัตรู คนที่เคยคิดร้าย เคยทำลายคุณมาก่อน และเรื่องของความรักนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าแย่นะ เพราะว่ามันมีเรื่องของไทม์ไลน์ของโชคชะตา และการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณยึดมั่นถือมั่นมันอาจจะยังไม่ได้ แต่มันจะไปได้ในเวลาที่คุณปล่อยวาง คุณสงบใจ และคุณมีความสุขกับชีวิตได้แล้ว บางครั้งมันก็เลยเหมือนการสมดุลพลังงานภายในอะค่ะ ความเป็นหยินหยาง ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความผลักดันในชีวิต การไว้วางใจจิตวิญญาณ การก้าวหน้าทางโลก คุณกำลังจะต้องลองอะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลย แล้วคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับ การพัฒนาตัวเองในช่วงเวลานี้ ความรักก็มีคนเข้าหานะ แล้วก็มีคนที่คุณอาจจะรู้สึกอยู่แล้วว่าเขาเป็นคู่ เป็น soulmate เป็น twin flame แต่ยังไม่ใช่จุดที่จะ commitment แบบ เป็นทางการนะคะ เพราะงั้นหัวข้อวันนี้ก็เลยเป็นเก็บรักดีๆอะค่ะ เอาไว้รอคนที่ใช่ เพราะว่ามันมีคนคนนั้นอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าจังหวะเวลาเนี้ยยังไม่ใช่นะ เหมือนไพ่เขาอยากจะให้คุณน่ะไปโฟกัส การเริ่มต้น การงาน การเงิน ความสำเร็จ ความฝัน แล้วก็ไอเดียที่คุณอยากจะต่อยอดในชีวิต ยุบยิบเยอะแยะนะคะ มีเยอะแยะเลยให้ทำ แต่ยังไม่ใช่การพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในเวลานี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ มันก็มีไพ่ ที่บอกว่ามันมีความรู้สึกลึกๆ ที่คุณสัมผัสได้ถึงใคร ที่เป็นคนนั้นของคุณ เพียงแค่มันยังต้องรอคอยกันอยู่ แต่ที่แน่ๆนะคะ คุณจะเริ่มใช้เซนส์ได้เก่ง คล่อง คุณจะเริ่มมีสัญชาตญาณที่จะ รับรู้ได้ว่าคุณต้องไปทางไหน ต้องทำอะไร ต้องจัดการกับชีวิตยังไง ในช่วงเวลาที่ความรักมันยัง ไม่ใช่จุดเวลาที่คุณจะต้องโฟกัส และก็นะคะ บางคนเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในจุดที่ มีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกเข้ามา มีคนเข้าหา แต่ว่ามันยังเป็นลักษณะที่คุยๆกันไปก่อนนะ ยังไม่พร้อมจะคอมมิตเมนต์นะคะ อาจจะเป็นคนที่มี ช่วงเวลาให้ได้แบบกรุบกริบนิดๆนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ แต่มันก็ยังไม่ใช่คนที่คุณรอคอยอะ คุณก็เลยเหมือนยัง แค่ enjoy ไปก่อน แต่ยังไม่ได้โฟกัสที่จะให้ใครมารู้สึกดีกับคุณ หรือให้ความหวังที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ เหมือนคุณเลือกที่จะรอนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้ว่าคนที่ใช่เนี่ยมันอีกนานเลยนะ กว่าที่จะได้เจอกัน แต่คุณก็ยังรอเขานะ และคุณก็ยังหวังว่า คุณจะพัฒนาเคมีนะคะ แรงดึงดูดที่จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่คู่ควร คุณเป็นคนที่ สามารถจะอยู่กับเขาได้จริงๆในสักวันหนึ่ง ดังนั้นช่วงนี้นะคะ เก็บรักดีๆของคุณเอาไว้ค่ะ เราพัฒนาเรื่องของการงาน การเงิน หาตังค์นะคะ เอาไว้เตรียมตัวสำหรับการ ร่ำรวยมั่งคั่ง ความสำเร็จ มันมีโอกาสในการเริ่มต้นหลายอย่างมากๆนะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์เยอะ จนบางครั้งคุณอาจจะถูกพัฒนาหรือว่าผลักดันให้กลายเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำอสังหาอะไรพวกนี้ก็ได้นะ คือมันมีการจับเงินจับทองอะค่ะ แล้วก็มีการ เจอผู้คนหรือว่าสังคมที่หลากหลาย และการเจอกันนี้คุณจะได้แบ่งความรู้สึกดีๆ ได้แบ่งปันความรัก ความน่ารักของตัวคุณเอง ให้กับผู้คนทำให้เขาได้ตื่นรู้ ได้มีความสุข ได้สงบใจ ได้ก้าวผ่านบทเรียนของดาวโลกดวงนี้ไปด้วยกัน ดังนั้นพลังงานของคุณจะเป็นช่วงที่ดีมาก ความรักจึงยังไม่ควรเกิดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้โอกาสในชีวิตของคุณ drop เพราะมันจะไปโฟกัสด้านความรักมากเกินไป พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลยบอกว่า รอก่อนนะลูกใจเย็น อย่าเพิ่งรีบร้อน เอาตังก่อน เอางานก่อน ทำภารกิจทางจิตวิญญาณ ให้มันดีก่อน ปูพื้นฐานการเข้าใจชีวิตให้มากกว่านี้ แล้วเวลาที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ตอนนั้นคุณอาจจะเหมือนเปลี่ยนตัวเองจน คุณมีความมั่นคงทางจิตใจมากขึ้นแล้ว คุณตื่นรู้ด้วยปัญญาภายในในส่วนลึกที่คุณจะสามารถสัมผัสความจริงแท้ และเข้าใจโลกเข้าใจความสัมพันธ์มากขึ้น ในช่วงเวลานั้นนะคะ มันจะเป็นจังหวะที่ดีมากกว่า มากกว่าที่คุณจะมาโฟกัสความรักในตอนนี้ เขาก็เลยเหมือนผลักคุณออกไป เพราะมันยังไม่ใช่ไทม์ไลน์นะคะ ใครที่มาฟังก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะ ว่าต้องเก็บรักเอาไว้รอคนที่ใช่ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาสักที มันมีไทม์ไลน์ค่ะ มันมีเวลาที่ใช่ แต่ว่าไม่อยากให้เสียเวลาในการรอไปแบบแห้งๆนะคะ อยากให้หันมาโฟกัส ความสำเร็จ ความ success การเติบโตทางจิตวิญญาณ และการพัฒนาตัวเอง ให้เข้าสู่ความรักที่ไร้เงื่อนไข ให้เป็นคนที่มีความสุขที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ในแบบของคุณเองนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้จะช่วยผลักดันลึกๆภายในใจของคุณ ในสิ่งที่คุณรู้สึกขาดหายอะค่ะ ให้มันเต็มก่อน ก่อนที่คุณจะไปเจอคนที่ใช่ คนที่รอคอย คนที่จะรักกันได้ในอนาคตนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปลดล็อกนะคะ ด้านของความคิดการเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือการเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น แนะนำคอร์สการโค้ชนะคะ สามารถเข้ามาทักทายเพื่อสืบค้นตัวตนภายในของคุณกันได้ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ข้างล่างนะคะ จะได้รีบปลดล็อกภารกิจทางจิตวิญญาณ แล้วก็การงานที่คุณอยากจะทำว่ามันคืออะไรกันแน่ ชีวิตคุณอยากจะใช้ในรูปแบบไหน ให้คุณเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็เลือกด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วความรักเนี่ยมันจะตามมาหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จ และค้นพบตัวตนภายในของคุณเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ